สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนมเห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ การสั่งซื้อสินค้าให้ capture ภาพสินค้าที่ถูกใจ ทักเข้ามาที่ Line Official ของร้านค้า การเพิ่มเพื่อนกับร้านค้าพิมพ์ ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูไพลินพม่าดิบล้อมเพชรกุหลาบ เรือนปาหะหนัก 4.7 กรัม ล้อมเพชรกุหลาบ 34 เม็ดรวม 0.34 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.1 คูณสูงจากก้านเกี่ยวถึงปลาย 2.8 เซน ราคา 13,500 บาท ชิ้นนี้ความพิเศษอยู่ที่พลอยที่ได้ไพลินพม่าดิบค่ะ พลอยดิบนักเล่นพลอยหรือนักสะสมพลอยเห็นคุณค่าเพราะเป็นพลอยที่สวยโดยธรรมชาติ ไม่ผ่านการเผาหรือการปรับปรุงคุณภาพใดๆค่ะ งาน setting เรียบๆนำพลอยมาล้อมเพชรกุหลาบและประดับเพชรเรียงรายเป็นแถวขึ้นมาด้านบนงานสวยน่าใช้ค่ะ แหวนไพฑูรย์ซีลอน 4.01 กะรัตล้อมเพชร เรือนแพลทินัม 900 หนัก 13.2 กรัม ไพฑูรย์ซีลอนดิบทรงรูปไข่สี greenish yellow พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชรกลมและเพชรแท่งรวม 1.47 กะรัต หน้าแหวนสูง 2.2 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 65,000 บาท ไพฑูรย์เป็นพลอยที่หายากและมีราคาสูง การเลือกไพฑูรย์คือดูการเกิดริ้วแสงตาแมวของพลอยจะหลดขอบบนจนถึงขอบล่างของพลอย การแกว่งไปมาของริ้วตาแมวคือเสน่ห์ของไพฑูรย์ที่ไม่เหมือนพลอยชนิดอื่นค่ะ งานดีไซน์สวยทันสมัยได้ไพฑูรย์เม็ดใหญ่ถึง 4 กะรัต การเกิดริ้วตาแมวชัดจรดขอบบนและล่างค่ะสำหรับท่านที่ชอบงานไพฑูรย์หน้าใหญ่ใส่แล้วดูสะดุดตาหรือทันสมัย งานชิ้นนี้เป็นชิ้นหนึ่งที่น่ามีไว้ครอบครองค่ะ สร้อยคอหยกพม่าประดับเพชร เรือนทอง 14K หนัก 5.94 กรัม หยกพม่า Type A พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร 2 ตัง 5 เม็ด 1.5 ตัง 7 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.20 กะรัต ช่วงจี้ยาว 5 เซน จี้สูง 2 เซน สร้อยยาว 15.25 นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว 2.5 เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 21,500 บาท งานชิ้นนี้มีห่วงทดหากเกี่ยวห่วงทดความยาวของสร้อยจะอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ เป็นงานย่อมๆที่ได้ความเขียวฉ่ำของหยกประดับร่วมกับเพชรมาบนตัวเรือนสีทองค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ทับทิมพม่าดิบล้อมเพชรกุหลาบ จี้ปาหะสายทอง 9K หนักรวม 6.7 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ 2 ตัง 1 เม็ด 1.5 ตัง 24 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชร 25 เม็ด รวม 0.38 กะรัต จี้ขนาดกว้าง 1.6 คูณสูง 2.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 4 มิล สายยาว 15.5 นิ้วสามารถถอดได้ ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 19,500 บาท เป็นงานโบราณที่ได้พลอยดิบเป็นกิมบ่อเซียงค่ะ พลอยสีสวยหวานละมุนและ setting ทำประดับออกมาให้จี้ดูขนาดใหญ่ค่ะ แหวนเพชรหน้ากว้าง เรือนทอง 78% หนัก 15.8 กรัม ประดับเพชรแนวกลางขนาด 30 ตัง 1 เม็ด 23 ตัง 2 เม็ด 18 ตัง 1 เม็ด และ 16 ตัง 1 เม็ด ล้อมด้วยเพชรขนาด 10 ตัง 20 เม็ด และบริวารบ่าข้าง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 57 เม็ด 4 กะรัต หน้าแหวนสูง 3.4 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 122,000 บาท ชิ้นนี้เพชรขาวนะคะ และเพชรเล่นไฟค่ะ เป็นงานหน้ากว้างที่ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูอลังการ เหมาะกับท่านที่ชอบแหวนหน้าใหญ่ๆ การเล่นไฟวิบวับของเพชรแต่ละเม็ดที่ประกอบกันทำให้หน้างานดูสวยตะลึงค่ะ ชิ้นนี้ก้านแหวนค่อนข้างหนา หากคุณลูกค้าถูกใจอย่าลืมเผื่อไซส์แหวนใหญ่ขึ้นกว่าเบอร์ใช้จริงเล็กน้อยนะคะ แหวนมาเบอร์ค่อนข้างเล็กเบอร์ 49 ปรับไซส์ไซส์ละ 500 บาท การปรับไซส์จัดว่าคุ้มค่าเพราะคือการซื้อทองใส่เข้าไปในเนื้อแหวนค่ะ แหวนงาน3สี ทับทิมมรกตเพชรซีก เรือนทอง 90 หนัก 6.9 กรัม ประดับทับทิมมรกตและเพชรซีกแบบรองซับ หน้าแหวนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 26,500 บาท งานสามสีเป็นงานที่ดูสวยมีเสน่ห์ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณแท้ตรงกลางสามารถหมุนได้ เป็นงานขึ้นมือค่ะ งานสีสันสดใสใส่ประดับกับชุดไทยไม่ว่าจะเป็นชุดจักรีหรือชุดไทยประยุกต์ ก็ดูสวยสง่าสมกาลเทศะค่ะ หากต้องแต่งกายในชุดไทย การเลือกสรรเครื่องประดับก็ควรล้อไปกับเสื้อผ้าด้วย สำหรับท่านที่ต้องแต่งกายชุดไทยออกงานหรือรับแขกการมีเครื่องประดับสวยๆติดไว้ก็ทำให้มีจุดเลือกสรรในการแต่งกายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่างหูเพชร CC เรือนทอง 18K หนัก 5.1 กรัม ประดับเพชร 56 เม็ด รวม 0.70 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 1.1 เซน แป้นฐานกว้างกระชับใบหู ราคา 23,800 บาท ต่างหูเพชร CC เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมค่ะ เนื่องจากการแต่งกายตามสไตล์งานแบรนด์ จะเสริมให้ผู้แต่งกายดูหรูและทันสมัย ต่างหู CC ที่มีในร้านทั้งหมดได้จำหน่ายออกไปแล้วนะคะ ชิ้นนี้เป็นคู่ใหม่ที่เพิ่งหลุดจำนำมาค่ะ แหวนไพฑูรย์ซีลอน 5.40 กะรัตล้อมเพชร เรือนแพลทินัม 900 หนัก 7 กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแท่งรวม 0.80 กะรัต ไพฑูรย์ซีลอนสี Greenish Yellow พร้อมใบ cer หน้าแหวนขนาด 1.7 คูณ 1.4 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 60,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานของญี่ปุ่นเช่นกันค่ะ ตอกวัสดุกะลัดเพชรและกะลัดพลอยที่ด้านในของก้านแหวน งาน setting สวยเรียบๆและไพฑูรย์มาขนาดเม็ดใหญ่ น้ำหนักแกะชั่งนะคะ 5.4 กะรัตและแถบตาแมวเกิดขึ้นชัดเจนค่ะ จุดเด่นของไพฑูรย์เมื่อสวมใส่แล้วริ้วตาแมวจะสะบัดไปมาดูสวยพิเศษค่ะ การเลือกซื้อไพฑูรย์ให้ดูว่าการเกิดริ้วตาแมวจะหลดขอบบนและขอบล่างหรือไม่ สีของไพฑูรย์และ setting ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ถูกใจ สินค้าทุกชิ้นลงราคาไว้เป็นราคาสุทธิและสามารถนัดชมสินค้าจริงได้ค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนบุษราคัมล้อมเพชร เรือนทอง 14K หนัก 6.6 กรัม ล้อมเพชร 18 เม็ดรวม 0.50 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.4 คูณสูง 1 เซน แหวนเบอร์ 62 ราคา 25,500 บาท เป็นงาน setting เรียบๆที่มาแบบก้านแหวนหนาๆ ชิ้นนี้สามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะ เป็นแหวนยูนิเซ็กที่ได้บุษราคัมเนื้อสวยใส พลอยเช็คมาให้แล้วนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใบ cer ร่วมด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาท ระยะเวลาในการออกใบ cer 1-3 วันขึ้นกับสถาบัน cer นะคะ ตกสเปคคืนเงิน 100% และถ่ายหน้าตาใบ cer ให้ชมก่อนจัดส่งค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ